รุ่นนี้นี่รับซื้ออยู่เหรียญละ 4,000 ถึง 6,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับสลามและสวัสดี FC นะครับ วันนี้ผมจะมาแกะพัสดุนะครับที่ FC ส่งของมาก่อนหนึ่งชิ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในจะเป็นอะไรกันบ้างนั้น เรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ สลามและสวัสดี FC นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแกะพัสดุนะครับที่FC จากจังหวัดปัตตานีนะครับ ส่งของมาขายนะครับ วันนี้ส่งมาทาง ขนส่งสีแดงนะครับขออนุญาตปิดหน่อยเนื่องจากว่า ถ้าเราไม่ปิดเนี่ยแอปบางแอปเนี่ย ถึงกับปิดกั้นเลยนะครับไม่ให้ เผยแพร่ในแอปของเขานะครับ นอกจากไอ้พวกแหลมๆก็เหมือนกันเขาก็ไม่ให้ ด้วยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเขาส่งเหรียญตัวแพงครับคือเหรียญสเปนเหรียญลูกโลกครับ นี่ รุ่นนี้นี่รับซื้ออยู่เหรียญละ 4,000 ถึง 6,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับรุ่นนี้ เหรียญนี้เป็นรุ่นที่แพงกว่าเหรียญเทรดดอลลาร์อีกนะครับ ถ้าปีปกติก็ เหรียญละ 4,000 ถึง 6,000 บาทนะครับ ถ้าเป็นปีตัวแพงก็เหรียญละ เริ่มต้นที่ 30,000 บาทนะครับถ้าเป็นปีหายาก เหรียญนี้มีชื่อว่าเหรียญสเปนหรือบางคนอาจจะเรียกว่าเหรียญลูกโลกหรือว่าเหรียญประตูชัยเหรียญแปดเรียวชื่อหลายชื่อนะครับสำหรับรุ่นนี้ขอฝากอย่างเดียวนะครับเห็นไหมฮะตรงนี้ มีรอยข่วนๆนี่ทำให้ราคาตกนะฮะ ขอฝากอย่างเดียวนะครับพวกนี้ห้ามขัดห้ามล้างห้ามเช็ดแม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ก็ห้ามเช็ดไม่งั้นราคาตกได้นะครับ ถ้าได้เหรียญมาแบบไหนก็ขายแบบนั้นเลยนะครับอย่าไปยุ่งกับมันเลยเนี่ยมีรอยอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะถ้ามีรอยแบบนี้ทำให้ราคาตกทันทีเลยนะครับ เสียดายเลยมั้ง เสียดายเลยฮะ เหรียญสวยๆ มีรอยทำให้ราคาตกทันทีนะครับ แล้วก็จะฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าจะขายร้านผมเนี่ย ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าใบเซอร์ ค่าใบรับรอง หรือว่าค่าใบประกาศสินค้าเนี่ย ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ เพราะว่ามีมิจฉาชีพเดี๋ยวนี้เขาฉลาดฮะ เขาตีราคาพวกนี้ราคาหลักแสน เขาหลอกว่าจะเข้าไปจ่ายเงินพรุ่งนี้ แต่ว่าคุณเนี่ยต้องมีใบรับรองจากสมาคมก่อนถึงจะขายให้เขาได้ เขาถามว่าเรามีได้ยัง เราบอกว่าไม่มี พอไม่มีเนี่ยเขาให้โอนค่าใบรับรองจากสมาคมก่อน ประมาณ 700 800 900 หรือบางคนอาจจะตีราคาไป 1,000 บาทอะไรประมาณนี้ เขาหลอกเราฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าโลภมากนะฮะ อันนี้ต้องฝากเตือนด้วยนะฮะ ส่วนใครมีอะไรอีกที่อยากจะมาขายผม หรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับ เช่น เหรียญเทรดดอลลาร์นะครับ หรือว่าเหรียญ $1 หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญหิ้วล้อ หรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ผมมีแยกเป็น EP EP นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเขาเรียกว่าเหรียญนกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนามของประเทศฝรั่งเศส หรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญอินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนะครับ ประมาณ 300-500 บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญหยวนซื่อไข่นะครับ เหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญedward นะครับ edward เนี่ยจะมี 2 รุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก 27 กรัม จะผลิตแค่ 2 ปีก็คือปี 1903 และ 1904 เราดูตรงนี้นะฮะ 03 กับ 04 ส่วนรุ่นเล็กจะมี 3 ปีก็คือปี 1907 1908 และ 1909 นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเหรียญสเปนเนี่ยอายุ 200 กว่าปี แต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ 500 ถึง 1,500 บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอส อันนี้ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆ เช่นคาร์ลอส 3 คาร์ลอส 4 พวกนี้ราคาสตาร์ทอยู่ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆ อย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ ประมาณ 100ถึง200 บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับเหรียญต่างประเทศนะฮะ ต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ตตั้งแต่ของสมัยรัชกาลที่ 8 นะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับ สตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญ20 สตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขไม่ค่อยชัดนะฮะ 20 สตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่ 3 ราคาก็คือ 50 และ 20 50 และ 20 ที่มีราคาก็คือเฉพาะ 20 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญร.7นะครับ ก็คือช้างใหญ่นะฮะ คือรุ่นนี้เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่ 2 ราคาก็คือ 25 และ 50 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่ 6 นะครับ จะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของร.5นะครับร.5 เช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรสและมีรส มีรสเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่ 120 จนถึง 126 ต่อไปมาดูช้างในพานของร.5นะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของร.4 ร.4จะคล้ายๆกับร.5เลยนะครับ จะต่างกันที่จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดูพดด้วงนะครับ พดด้วง จบไปแล้วสำหรับเหรียญเนื้อเงินนะฮะ นี่คือตัวอย่างนะ ต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่ 9 หน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่เหรียญ20 บาท 3 รอบของร.9นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญ50 บาทพศลต่อไปมาดูเหรียญ50 บาทวาระ100 ปีพิพิธภัณฑ์นะครับ เป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่าเหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่150 บาทขึ้นไปนะครับ เราดูตรงนี้นะฮะ150 บาท อันนี้ก็วาระ150 บาทนะครับ ส่วนนี้คือวาระ 200 บาทนะครับ เราดูตรงนี้นะฮะ วาระ 200 บาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระ 600 บาทนะครับ อันนี้ก็ 600 บาทนะครับ อันนี้ก็ 600 บาทนะครับ
ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้น สามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ 0848906320 หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ID Line Ronnie A9 เรามาชมตัวอย่างแบงก์อื่นๆ ที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วน ร.9 จำง่ายๆ ที่มีราคาหน่อยนะครับ ก็คือจะเป็นเลขแดง คือเลข 1 2 3 จะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆ ท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ